ไปพวกเราคือกองทัพสปาร์ตันรุยมันปีนาโป อ้าหนีเร็วไม่ต้องสู้แล้วแม่งเอ้ยทำอะไรมันไม่ได้อย่างนี้โอ้โหนะครับนะโอ้โหพวกเรายิงเข้าไปพวกเราคือสปาร์ตันนะเว้ย วันนี้เราก็กลับมาเกม ARBS เดี๋ยวเราในวันนี้นี่เราจะมาทำแล้วเฮ้ยแม่งทำไมลิ้นกูมันพันกันจังเลยวะวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเล่นตัวละครไซเรนเฮา นะครับนะแล้วก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าตัวละครนี้นะครับถูกสร้างมาจากเวิร์กช็อปนะครับนะ ผมโหลดมาท่านผู้ชมไปหาได้นะครับนะเขียนไป Siren House ก็น่าจะเจอนะหรือว่า House Siren ก็นั่นแหละนะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่ามันสวยชิบหายเลยครับมันเหมือนในเกมมันเหมือนในหนังเลยนะครับนะตัวละครนี้นะฮะโอเคเอาละเรามาดูดีกว่าพูดมากแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปไปดูกัน นี่เปิดประเดิมแรกมึงเจอกับ Siren Head ไปเลยเอาละมา Siren Head มึงต้องจัดการมันให้ได้นะโอ้ได้เลยแล้วไอ้คอยฉันจัดการมันได้มันก็แค่ตัวก๊อปปี้ฉันโง่ๆโอ้โอ้อะไรกันวะเนี่ยโอ้อะไม่นะอ่ะโอ้ย Siren Head กูตาย ฆ่าโคตรง่ายนะครับเฮ้ยเจอ House Siren Head เอาดิ อ่างั้นรวมกองทัพนี่โยนค้อนไปเลยไปหลอดกับโอ้โหนะครับทรอเทพเจ้ากล้วยเน่านี่แหละประจำโยนใส่มันแล้วพวกอ่าเออระวังด้วยมันมีขาที่แหลมคมมันจะจิ้มหน้าเราอ่าโอ้ยโอ้โอ้ยังไงเลยเว้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เอาไปกินซะเออเอาเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาเออเออมันจี้ใส่หน้าฉันนะครับมันมีพลังตาเลเซอร์เป็นสีเหลืองนะครับนะโคตรเจ๋งนะครับพอมันสู้ในระยะประชิดมันก็จะใช้ขาทั้งหลายของมันนะครับนะจิ้มแทงศัตรูนะครับบ้าบอมาก อ่าเอาหลังไม่เป็นไรแกเจอกับชินก็อดซิลล่าฉันหน่อยเป็นไงแอะชินก็อดซิลล่าบอกกูก็แค่มีแค่ความเท่แม่งเอ้ยไอ้เคยมึงทำกูมาเป็นเสียภาพรักชินก็อดซิลล่าหมดอ่างั้นไม่เป็นไรงั้นแกเจอก็อดซิลล่าร่างกระดูกละกันนี่ร่างที่มีแต่กระดูกนะครับจะเห็นว่ามันจะมีแต่เส้นพลังนะครับนะกับกระดูกนะครับเอาละนี่เอาเลยเว้ยจี้เข้าไปเฮ้ย Siren House บอกชิวมากนะครับมึงทำอะไรกูตากูมั่งนะทีนี้โอ้โหรู้สึกว่าจะแพ้ว่ะนะครับมาเฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไงโอ้โหอย่าตุยตูดฉันโอ้โหไม่นะ นี่นี่โอ้โหดูมันจี้นะครับมันจี้ตาสีเหลืองใส่นะครับ Siren Head เออเออ Siren House นะครับแล้วเอาดิจิ้มไปเออฉันล้มแล้วช่วยด้วยโอ้โหมึงจะมาจี้ทำไมตูดกูกูแสบตูดนะเว้ยโอ้โหนะครับมารู้สึกว่าร่างฟอสซิลของก็อดซิลล่านะครับจะไม่สามารถกระทบกระเทือนไอ้ Siren House ได้เลยนะครับดูดิดูดิโอ้โหจนพี่แบบเออกูตายดีกว่าเป็นอย่างนี้แม่งโอ้ย ไปพวกเราคือกองทัพสปาร์ตันรุยมันปีนาโป อ้าหนีเร็วไม่ต้องสู้แล้วแม่งเอ้ยทำอะไรมันไม่ได้อย่างนี้โอ้โหนะครับนะโอ้โหพวกเรายิงเข้าไปพวกเราคือสปาร์ตันนะเว้ยเออวิ่งเข้าไปโอ้โหดูมันดิโคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยวตัวมาเริ่มเลยนะครับนะพวกเรานะวิ่งหนีตัวรอดได้พวกเราแม่งเอ้ยเออ โอ้โห โอ้ โอ้ตายตายโอ้โหเละ เละ โอ้ยมันยังไงล่ะฮึ เออพวกเราคือคู่อริกันแต่ตอนนี้พวกเราต้องฆ่ามันแล้วร่วมมือกันนะครับระหว่างโอ้ยนะครับ ไม่นะกอริลลากับโอ้โหทีเล็กกูตายเลย แม่งเอ้ยเอออย่างนี้ต้องเจอร่างโหดของพวกเราแล้วสินะไอ้นี่ อืมงั้นแกต้องเจอร่างโหดของฉันนี่โอ้ยเอาละเว้ยแต่งชุดใส่เบาะเว้ยเฮ้ยคราวนี้มาดูซิว่าแกจะแน่สักแค่ไหนไอ้เบื้อกเออไอ้ว่างไซเลนอย่างนั้นเหรอนี่นี่เจอตาเลยอุ้ยเอาดิมึงเอาดิฮ่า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 ข้ามาพร้อมกับความโหดเว้ยโอ้โหดูตัวโตโอ้โหตัวมันเป็นอะไรวะเนี่ยเว้ยเว้ยอุ้ยนะครับเวลามันตายนะครับตัวมันโคตรแปลกเลยดูมันเว้ย นะครับเอาดิฮ่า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 นี่โหดจริงนะเว้ยเฮ้ยโคตรเท่ไหนลองให้สองตัวนี้เจอกันแบบไททันเกาะตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหยิงไม่สายไปแล้วนะครับนะตุ้ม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 โอ้โหเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเจอสายตาเลเซอร์ไปนะครับเงือบแตกเว้ย มันยังไงล่ะฮือห่วย เฮ้ยโอ้โหไททันเกาะกูซี่แง่แก่เฉย โอ้ต่อมาต้องเจอกับกอซิลล่าสินะข้าบอกเลยว่าข้าไม่เคยแพ้ใครเพราะว่าร่างกอริลล่าของใครทั้งสิ้นอืมซึ่งข้าก็บอกเลยว่าถ้าเป็นเจ้าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ไซบอกกอริลล่าอย่างนั้นเหรอฮ่าแกสู้ฉันไม่ได้หรอกเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละฮ่อมาแล้ว เฮ้ยกอซิลล่ายิงไม่เข้าเฮ้ยเอาละเว้ยเฮ้ยสูสีเว้ยฮ่าโอ้ยสูสีสูสีสูสีคู่นี้สูสีเว้ยคู่นี้สูสีเว้ยเฮ้ยนี่นี่ออกมามานี่เจอหมัดเจอหมัดของเล็บฉันโอ้โหอะไรแกพ่นไฟอะไรเออพลังพลาสมาแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเออข้าอัปเกรดมาใหม่นี่ลูกศิษย์พระเจ้าคอยพลังอัปเกรดเป็นไซบอร์กเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละเว้ยสูสีเว้ยเฮ้ยสูสีเว้ยเฮ้ยนะครับก็ซิน่าบอกอ้าวกูจะฆ่ามึงอ้าวนะครับ เวลาพ่นไฟมันจะล็อกอ้าวเอาตายเฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ยอืมก็แค่ก็ซิล่าโง่ๆตัวหนึ่งเฮ้ยไอ้กระป๋อมอ่อนเอ้ยกูตาย เอาละครับต่อมาลองให้มันเจอกับหัวหน้าไดโนเสาร์เลยคุณว่ามันสู้ได้ไหมนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับไอ้นี่อาจจะไม่ได้ถือว่านับเป็น unit ที่ผมนับนะเพราะว่าตัวมันไม่ได้เท่แต่มันโดนปรับพลังสูงเกินไปผมว่ามันไม่เหมาะนะครับนะเอาละมาดูกันหนึ่งสองปุ๊บมาแล้ว โอ้ยดอกเดียวตายเลยเนี่ยผมไม่อยากนับเลยมันไม่เท่แล้วมันแบบเสือกตีแรงอะนะครับเฮ้ยเอาละครับต่อมาลูกศิษย์ไอ้ข่อยที่เป็นไซบอร์กแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีสมุนเป็นพวกไซบอร์กนะครับนะจาก ไอ้พวก เอ ไอ ตัวร้ายใน ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับนะแล้วทีนี้นะครับฝั่งโอ้โหไซเลนเฮาส์กูก็มีเหมือนกันดิมีของแล้วเว้ยซึ่งของหน้าตามันแปลกๆยังไงไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะนะครับนะเออนี่มีของล่างที่อุ้ยมันถือกีตาร์ยังไม่รู้แต่เป็นถือค้อนในนะครับนะคองปะทะกอซิล่าแล้วก็กอซิล่าของเราแล้วก็นี่คิงกีดอร่ามาเด้ซีซีเลยมามาสู้กันขอแบบเบิ่มๆกันเลยนี่จะเป็นยังไงเอาละมาแล้วครับนะจังหวะนี้เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอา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 ยังไงเอามาฆ่ากันเองแล้วเอากูปรับผิดแม่งเลยขอไม่ สงครามเกิดขึ้นได้แล้ว โอ้ยเอานะเว้ยว้าวโอ้ยไม่นะหัวหน้ากองทัพตายแล้วนะครับไซเลนเฮาส์กูโอ้ยตัวดำทัพไม่นะโอ้โหคิงเกดอร่ากูก็ตายตามโอ้ยเรียบร้อยดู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 มันอารวาส ไม่มีกองทัพไหนสู้ข้าได้หรอกโว้ย เฮ้ยนะครับมันชนะพวก robot มาส่วนพวก robot เสียกำลังไปแค่ สองตัวเองนะครับส่วนอันนี้แบบโอ้โหเอาเลยเว้ยผมว่า เอ ไอ แม่งครองโลกแน่ๆเลยมันก๊อปทุกอย่างได้หมดเลยอะ นี่เล่นกับใครไม่เล่นมึงต้องให้ไอรอนแมนเผด็จศึกนี่ไอรอนแมนนะครับข้าก็สร้างหุ่นเกราะเหล็กมาสู้กับพวกเจ้าอยู่ดีแหละมาอุ้ยเอาเลยเว้ยไอรอนแมนสร้างหุ่นเกราะเหล็กมานะเว้ยนี่เป็นไงวะเฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้โหไอรอนแมนว่าไงนะครับโอ้ยตอนนี้ไอรอนแมนนะครับได้ก๊อปปี้ร่างไซตามะออกมานะครับซึ่งไซตามะกูเออตายว่ะเฮ้ยขนาดไอรอนแมนสร้างหุ่นยนต์รบ robot ก็ยังเอาไม่อยู่นะเว้ยท่านผู้ชมครับดูซะก่อนมันเท่แค่ไหนนะครับฮะดูดิโอ้ดูดิพวกเราคือหุ่นยนต์จักรพรรดิพวกเราไม่ยอมแพ้ใครทั้งสิ้นเฮ้ยแต่มันก็ชนะว่ะนะครับ อ่ะท่านผู้ชมผมหมดปัญญาแล้วผมไม่รู้จะสู้ยังไงกับไอ้พวก robot นะครับผมต้องเอานี่ไททันร่างนี่บรรพบุรุษมาเลยแล้วก็แล้วก็ไคจูปีศาจกุหลาบนะครับนะแล้วก็แซนนี่เตอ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 ฉันว่ามันไม่ได้โหดมากนักหรอกนะครับนะแล้วก็นี่ก็ซิร่าร่างยักษ์ที่เป็นร่างแรกๆนะครับในในยุคเริ่มต้นนะฮะแล้วก็นี่ไอ้นี่น่าจะโหดนะแต่ผมที่จริงผมไม่อยากนับหรอกนะครับแต่ก็เอาเหอะนะลองดูซิมันจะสู้มันได้หรือเปล่าใครพวกไซบอร์กพวกนี้เออตัวหลักๆก็คือต้องฆ่าไอ้โอ้โหไอ้ลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยให้มันได้นะครับมันอัพจนกลายเป็นโอ้โหดูดิ เอ ไอ ร่างจอมมารไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใครฆ่าพวกมึงเนี่ยเฮ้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 ยนี่นี่มึงต้องเจอชุดนี้มึงต้องเจอชุดนี้ปิวไปเลยมึงแพ้สักทีนะครับโอ้พวกเราคือพวก monster ที่โหดที่สุดแล้วฮ่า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 นะครับเอาดินะครับ เอาเข้าจริงๆนะตะกี้ผมงงว่ามันแพ้ใครนะครับไหนผมลองดูใหม่ดิตะกี้มันโดนแซนฆ่าหรือว่ายังไงวะเดี๋ยวก่อนโอ้มันโดนก็อดซิลล่ายิงอ๋อไอพวกลูกน้องนะครับส่วนนี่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 ไอหัวหน้าคิงเกดอร่าเอ้ยไม่ใช่ไอหัวหน้าคิงคองนะครับยังไม่ตายนะครับถึงแม้โดนลำแสงพลาสมาของก็อดซิลล่าก็ยังไม่ตายนะครับเออแต่ที่ตะกี้มันตายเพราะว่ามันมีไอ้นั่นไงไอหัวหน้าไดโนเสาร์โครงกระดูกที่ตะกี้ผมก็ไม่อยากเอามาแต่ก็ลองเอามาโกงๆมันดูนะครับก็ชนะได้นะครับนะเออ เอาละครับต่อมาเรากลับมาเล่น Siren House นะครับลองให้มันเจอกับนี่ฝูงแมลงดูดิยังไม่เคยให้มันเจอฝูงแมลงนี่นี่เจอแมลงวันปีศาจพวกเราแดกหน้ามันเลยดูดเลือดมันแมลงวันบ้าได้ดูดเลือดแต่ก็มีนะครับนะมีแมลงวันดูดเลือดจริงๆในชีวิตจริงนะครับนะซึ่งไอ้นี่ก็ Siren House บอกอ๋อเรื่องจิบจิบเอาละตาฉันเอาแกคืนบ้างนะฮูตาสายฟ้า อ่าไม่ปล่อยละทีนี้โอ้โหนะครับนะมันไม่ใช้ว่ะมันไม่ใช้ว่ะมันบอกว่าฉันจะจิ้มแกเล่นฮะเพราะพวกแกมันฆ่าง่ายเฮ้อพวกแกไม่ใช่ unit โหดโอ้โหดูมันจิ้มทะลุเลยนะครับนะจิ้มด้วงดูดิโยนทิ้งด้วยนะครับโคตรโรคจิตนะครับตัวละครตัวนี้ แกอยู่ไหนแกอยู่ไหนว้าเรียบร้อยตาย ตายอย่างเขียด เอาละครับต่อมาท่านผู้ชมลองให้ Siren House เจอกับนี่โซดิกดูดิโซดิกบอกเฮ้ยไม่มีใครแตะฉันได้เออไปแล้วว้าวโอ้โหเร็วมากเร็วมากนะครับ Siren House ถึงกับบอกโอ้แกอยู่ไหนแกอยู่ไหนนี่มาให้ฉันจิ้มซะดีๆเฮ้ยไอ้เบือกดีๆโอ้โหโอ้โหจับไม่ทันจับไม่ทัน Siren House ถึงกับงงแตกแตกเป็นไก่ตาแตกนะครับนะฟิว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 โอ้โห Siren House บอกโอ้แกอยู่นิ่งๆให้ฉันจับสิวะไอ้เบือกเขาจะอยู่ให้นิ่งให้มึงจับแล้วนะครับมาโอ้โหกระตุกมากนะครับแต่ Siren House จับไม่ได้สักทีนะครับรู้สึกว่า Siren House จะแพ้ด้วยนะครับเกมนี้นะครับเพราะว่า Siren House ไม่สามารถใส่พลังอะไรได้เลยขาก็ไม่สามารถจิ้มได้นะครับดูดิดูดิจิ้มยังไงก็จิ้มไม่โดนนะครับเพราะว่ามันเร็วมากๆเลยโซนิกดูดิ บินไปแล้วฟิวย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว อ่ะอ้าวนะครับอยู่ดีๆ ตกตายซะงั้นนะครับเร็วเกินนะครับโอ้เป็นไงล่ะเจอลูกเล่นฉันเออโยนกระทิ้งนอก map ไปเลย เอาละครับแล้วตัวสุดท้ายของเรานะครับผมยังไม่เคยให้มันเล่นคองแบบเดียวๆเลยนะครับนะผมอยากรู้มันจะโหดสักแค่ไหนนะครับสำหรับคองตัวนี้โอ้คองบอกกูทุบครั้งเดียวมันก็ตายแล้วไอ้ monster ตัวนี้ไอ้นี่บอกกูไม่ใช่ monster กูคือ เอส ซี พี เว้ยโอ้ไม่ใช่มึงมั่วแล้วนี่ทุบหน้าทีนึงเป็นไงล่ะหุ้ยเข้าครึ่งหลอดเฮ้ยโอ้แกไม่ใช่ เอส ซี พี แกก็คือเรื่องเล่าตำนานของพวกไซเลนเฉยๆพวกแกไม่มีจริงเว้ยเออกูสิมีจริงมึงก็ไม่มีจริงมันแกมึงก็มาจากในหนังออกอย่างนั้นเหรอเอองั้นแกเอานี่นะไม้ฉันไปฟาดแล้วกันไอ้เบื้อกนี่เป็นไงล่ะโอ้โหแกเป็นไงล่ะเฮ้อโดนฉันตบทีร้องเป็นเสียงแต๋วแตกเลยนะเว้ยเอออ่ะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น Siren House แล้วก็เออไอตัวกอริลลาร่างไซบอร์กที่โหดมากนะครับนะก็จบไปเท่านี้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็เออเราก็ได้เห็นตัวใหม่หลายตัวนะโดยเฉพาะคิงคองเรานะครับโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปเท่านี้โอเค bye